สวัสดีครับพี่เข้มทางบอลมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาจัดบอลทีเด็ดไปอีก3ตัวนะครับผมแต่อย่าลืมนะผมใครจะเข้ากลุ่มกับผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มานะครับผมวันนี้ก็จะจัดให้คือ3ตัว3ลีกเลยก็ตัวแรกที่ผมจะให้นะครับผมก็เป็นอิตาลีเซเรียอานะครับผมคู่ระหว่างเจนัวต้อนรับการมาเยือนของโตริโน่นะครับเจนัวฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับผมไม่แพ้ใครเลยถือว่าจะใช้คำว่าดีได้ไหมเพราะเขาก็ยังไม่ชนะใครเลยนะผม5นัดหลังสุดคือเสมอทุกนัดเลยส่วนโตริโน่นะผม5นัดหลังสุดเหมือนกันนะผมก็แพ้ไป2นัดแล้วก็เสมอไป3นัดนะครับผมถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มแล้วคือโตริโน่ดูแย่กว่านะครับแต่ head to head นัดล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับผมก็เป็นโตริโน่นะเฉือนชนะเจนัวไปได้ทั้งหมดสกอร์ 3-2 นะครับผมมาดูนัดล่าสุดของเจนัวนะครับผมเจนัวนะผมก็เสมออาตาลันตามาเสมอกับเอมโปลีนะครับผมเสมอกับ อินเตอร์มิลานนะครับผมแล้วก็เสมอกับเวเนเซียก็ยังเน้นไปทางที่เสมอจริงๆนะส่วนโตริโน่นัดล่าสุดนะครับผมก็เสมออินเตอร์มิลานมาเหมือนกันเสมอโบโลญญานะครับผมแพ้กายาลี่แล้วก็เสมอยูเว่นะครับผมโตริโน่โอ้โหเจอว่าเท่ากับว่าเจอทีมใหญ่สะดุดจัดได้หมดเลยนะสำหรับโตริโน่นะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าโอกาสที่จะจบเสมอมีอีกไหมผมว่ามีนะครับผมแต่ถ้าให้มั่นใจจริงผมว่าเกมเนี้ยน่าจะความมั่นใจกำลังแบบว่าต้องการชนะหรือผมเลยมองว่าคู่นี้สกอร์สูงโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดเลยนะครับผมตอนนี้ขอจิ้มไปที่สกอร์สูงไปได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ต่อไปนะผมที่ผมจะให้นะผมก็เป็นลาลิก้าสเปนเตะเวลาตี 3ตรงเหมือนกันนะครับผมก็เป็นแอตเลติกบินเบาต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่นะครับบินเบานะผมฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ชนะ2แพ้ไป3นะส่วนเกตาเฟ่นะผมฟอร์ม5นัดสุดไม่ชนะใครเลยเสมอไป3แพ้ไป2นะครับ head to head คู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับผมนัดล่าสุดก็เป็นการที่เสมอไปที่สกอร์0-0นะก็เป็นบินเบาไปเยือนนะครับแต่นัดนี้มาเตะในบ้านบินเบานะผมบินเบานัดล่าสุดนะผมแพ้เรอัลเบติสมานะผม 1-0 แต่ฟอร์มในบ้านนะผมชนะเลบันเต้ 3-1 นะชนะเรียวโซซิดัดมา 4-0 นะครับผมเสมอเลบันเต้นะครับผมแล้วก็ชนะเอสปันยอนคือฟอร์มในบ้านของทาง บินเบาดูดีมากนะครับส่วนทางฟอร์มไปเยือนของเกตาเฟ่นะผมนัดล่าสุดก็เสมอกับบาเลนเซียมาเดี๋ยวไปเยือนนะผมแพ้เอสปันยอนมานะผมเสมอคาดิสไปเยือนแอตมาดริดก็แพ้มา 4-3 นะผมไปเยือนเรียวโซซิดัดก็เสมอ 0-0 นะครับก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าพูดถึงลำดับตอนนี้คือบินเบานะผมต้องชนะนะครับผมถ้าชนะนัดนี้ก็ยังอยู่ลำดับที่เดิมนะแต่ว่าไม่ได้ขยับไปไหนเพราะยังตามเบียร์เรียวอยู่ถึง5คะแนนนะครับผมถ้าชนะนี้ก็แค่เว้นระยะห่างนิดเดียวนะครับส่วนทางเกตาเฟ่นะผมก็ห่างจากโซนตกชั้นถึง4คะแนนนะผมชนะแพ้นัดนี้ก็ยังไม่ค่อยส่งผลมากเท่าไหร่นะครับนัดนี้ผมเลยมองว่าบินเบาดูแข็งแกร่งในบ้านมากกว่านะดูเหนือกว่ามากเลยในบ้านนะผมตอนนี้ผมเลยมองว่าบินเบาไม่น่าพลาดนะสำหรับนัดนี้นัดนี้ขอจิ้มไปที่ แอตเลติกบินเบาได้เลยนะครับ แล้วไปดูคู่สุดท้ายนะผมก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะผมเตะเวลาตี 3ตรงเหมือนกันก็เป็นคู่วูฟแฮมตันต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับ วูฟนะผมฟอร์ม5นัดหลังสุดนะผมชนะไป2แพ้ไป3ส่วนลีดนะผมคือฟอร์มแย่แย่เลยนะครับผมแต่นัดล่าสุดเพิ่งชนะมาก็จริงนะผมชนะนอริชมาได้ 2-1 แต่ก่อนหน้านั้นก็คือแพ้มา4นัดหลังสุดเลย head to head นัดแรกที่เจอกันก็เป็นวูฟไปเยือนนะผมจบที่เสมอ 1-1 นะครับผมมาดูนัดล่าสุดของทางวูฟนะครับผมไปเยือนเอเวอร์ตันมาชนะไปได้ 1-0 และฟอร์มในบ้านนะครับผมกดวัตฟอร์ดมาถึง 4-0 แพ้คริสตัลพาเลซ 2-0 นะครับผมแล้วก็ ฟอร์มในบ้านหนึ่งนัดก็ชนะเลสเตอร์ 2-1 ก็ถือว่าฟอร์มดูดีเลยแต่ลีดนะผมตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชใหม่ก็เพิ่งชนะนัดแรกนี่ครับผมชนะนอริชนะครับผมก่อนหน้านั้นแพ้แอสตันวิลล่านะผมแพ้เลสเตอร์มานะครับ มาดูลำดับคู่นี้นิดนึงนะผมก็คือ วูฟก็อยู่แบบว่าน่าจะหมดลุ้นเรื่องไปอยู่ top five แล้วนะครับผมเพราะว่ามี 46 คะแนนตามแมนยูถึง 4 คะแนนนะครับผมแต่ว่าถ้าแข่งนัดนี้ก็แข่งมากกว่านะก็ต้องรอลุ้นแมนยูอีกหนึ่งนัดนะครับผมแต่ว่ามีสเปอร์ที่ไล่จี้ไปอยู่กับเวสต์แฮมอยู่นะครับส่วนทางลีดนะครับผมก็อยู่ห่างจากโซนตกชั้น 4 คะแนนนะผมก็ดูเสียวเหมือนกันนะมาดูฟอร์มในบ้านของวูฟนะครับผม 14 นัดนะผมชนะไป 6 เสมอ 2 แพ้ 6 นะครับผมก็ถือว่าฟอร์มกลางๆมากก็นัดนี้นะครับผมถ้าให้มองแล้วเกมรุกดูดีทั้งคู่นะผมเกมรับของวูฟก็ช่วงนี้ก็ดูแผ่วๆไปเหมือนกันแต่เกมรับของทางลีดดูแย่เลยนะครับผมนัดนี้ผมมองว่าสกอร์สูงโอกาสยิ้มสูงมากนัดนี้ขอจิ้มไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับผมวันนี้ก็จัดให้นะครับผม3ตัวแต่อย่าลืมขยับเข้ากลุ่มกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มานะผมบอกเลยมีแจ่มๆให้แน่นอน